รับบริการ MyPCU การรับบริการ MyPCU นะคะ ก็จะมีแบบเข้าคิวและไม่เข้าคิวค่ะ เรามาเข้าคิวรับบริการกันก่อนนะคะ อันดับแรกค่ะ ส่งผู้รับบริการเข้าคิว โดยไปที่เมนูการให้บริการ คิวและการคัดกรองเบื้องต้น จากนั้นนะคะ ค้นหา PID เลขบัตร ชื่อผู้รับบริการ หรือกดสมาร์ทการ์ดเพื่อดึงข้อมูลค่ะ และเมื่อได้ผู้รับบริการมาแล้วนะคะ กดปุ่มบวกสีเขียวเพื่อซักประวัติค่ะ อย่าลืมตรวจสอบสิทธิ์ผู้รับบริการทุกครั้งเพื่อไม่ให้สิทธิ์ว่างนะคะ จากนั้นใส่อาการสำคัญ การเจ็บป่วยปัจจุบัน รายละเอียดการซักประวัติอื่นๆ แล้วกดบันทึกค่ะ ปิดหน้าต่างนี้ไปได้เลยค่ะ เราจะได้คิวตามลำดับที่เราเข้าคิวนะคะ ถ้ามีมากกว่า 1 ก็เพิ่มบวกไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อเข้าคิวไว้แล้ว ต่อไปก็มาเรียกผู้รับบริการจากคิวค่ะ เข้าหน้าการให้บริการสำหรับเจ้าหน้าที่ จากนั้นค้นหาจากคิวค่ะ จะเรียกจากคิวที่ยังไม่ได้รับบริการ รับบริการแล้วหรืออยู่ระหว่างการรับบริการค่ะ วิธีการเรียกคิว ก็คือการดับเบิลคลิกที่ชื่อนั้นขึ้นมาได้เลยค่ะ เมื่อดับเบิลคลิกมาแล้วนะคะ เขาจะเด้งหน้าต่าง บันทึกข้อมูลอาการสำคัญค่ะ เราบันทึกข้อมูลนะคะ ไล่ไปตามแถบตามขั้นตอนได้เลยค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ การบันทึกข้อมูลนะคะ จะเสร็จสิ้นเมื่อเราสรุปรับบริการแล้วกดบันทึกค่ะ อย่าลืมกดบันทึกทุกครั้งนะคะ เมื่อบันทึกข้อมูลรับบริการเรียบร้อยแล้ว สถานะของผู้เข้าคิวเขาก็จะเปลี่ยนไปนะคะ เขาจะอยู่ในช่องรับบริการแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับการรับบริการแบบเข้าคิว ต่อไปจะเป็นการรับบริการแบบไม่เข้าคิวนะคะ ใช้ในกรณีที่มีเจ้าหน้าที่อยู่คนเดียวและไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าคิว เข้าไปที่เมนูการให้บริการ การให้บริการสำหรับเจ้าหน้าที่ ค้นหาผู้รับบริการค่ะ จากนั้นกดปุ่มรับบริการหรือ F1 นะคะ จะขึ้นหน้าต่างบันทึกอาการสำคัญค่ะ บันทึกอาการสำคัญแล้วกดบันทึกนะคะ เราจะบันทึกข้อมูลไล่ไปตามแถบเลยค่ะ สังเกตว่าระหว่างการรับบริการค่ะ แถบสีด้านหลังเขาจะเป็นสีฟ้านะคะ อย่าลืมสรุปรับบริการแล้วกดบันทึกทุกครั้งนะคะ หากไม่ได้กดบันทึกข้อมูลรับบริการก็จะไม่สมบูรณ์ค่ะ แก้ไขการรับบริการ หากอยากแก้ไขการรับบริการนั้นนะคะ ไปที่ประวัติการรับบริการ จากนั้นนะคะ ดับเบิลคลิกรับบริการให้เป็นแถบสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็เข้าไปหน้าแถบที่เราต้องการแก้ไขได้เลยค่ะ ยกตัวอย่าง หากอยากจะแก้การตรวจร่างกาย ก็เข้าหน้าแถบตรวจร่างกาย แล้วก็เข้าไปแก้ไขค่ะ เมื่อแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปที่แถบสรุปรับบริการ แล้วกดบันทึกทุกครั้งนะคะ ยกเลิกรับบริการ ไปที่หน้าประวัติรับบริการนะคะ ดับเบิลคลิกรายการให้เป็นแถบสีน้ำเงิน ถ้ามียาไปลบยาให้กลับคืนคลังก่อนนะคะ จากนั้นค่ะ ไปที่สรุปรับบริการ ติ๊กยกเลิกข้อมูลทั้งหมด จากนั้นกดปุ่มบันทึกค่ะ จะเด้งหน้าต่างให้ใส่เหตุผลในการยกเลิกนะคะ ใส่เหตุผลเข้าไปได้เลยนะคะ ในส่วนนี้ แล้วกดบันทึกค่ะ รายการที่เรายกเลิกรับบริการก็จะหายไปค่ะ ยกเลิกรับบริการวัคซีน จะต้องเข้ามาลบที่งานสร้างเสริมสุขภาพ งานสร้างเสริมภูมิคุ้มกัน ค้นหา PID ที่จะยกเลิก ดับเบิลคลิกรายการวัคซีนที่จะยกเลิกนะคะ จากนั้นติ๊กยกเลิกข้อมูลแล้วกดบันทึกค่ะ หากลงประวัติการรับวัคซีนเป็นความครอบคลุมก็ลงได้ที่เมนูนี้ค่ะ ยกเลิกการรับบริการงานสร้างเสริมสุขภาพ นอกจากหน้ารับบริการที่เรารับบริการแล้วนะคะ หากเรามีการรับบริการที่เกี่ยวข้องกับงานสร้างเสริมสุขภาพตามเมนูนี้เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น งานสร้างเสริมภูมิคุ้มกันวัคซีน งานวางแผนครอบครัว งานโภชนาการเด็ก หรือว่าการฝากครรภ์ต่างๆนะคะ หากมีการบันทึกหน้ารับบริการไปแล้ว แล้วอยากจะแก้ไขในส่วนของข้อมูลงานสร้างเสริมสุขภาพ จะต้องเข้ามาที่เมนูนี้เพื่อแก้ไขหรือว่ายกเลิกข้อมูลนะคะ โรคระบาด 506 การคัดกรองต่างๆ หากมีการรับบริการไปแล้ว แล้วอยากจะแก้ไขก็ต้องเข้ามาแก้ไขหรือยกเลิกที่เมนูนี้นะคะ ติดขัดปัญหาตรงไหนแจ้ง MyPCU Support นะคะ